สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับออโต้อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับออโต้ก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับซึ่งจะเป็น Swift ตัว GL ของเรานั่นเองนะครับจะเป็นปี 2021 นะครับซึ่งจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาสอบถามความพึงพอใจของลูกค้านะครับว่าได้มาออกรถกับ เซลล์ออโต้ลูกค้ามีความประทับใจไงบ้างนะครับ ก็อย่างที่เคยรีวิวหลายๆคลิปนะครับก็เดี๋ยวจะถามลูกค้าองค์ประกอบหลายๆอย่างว่าเซลล์บริการดีไหมตามเรื่องดีไหมช่วยดันเคสไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลูกค้าคนนี้ รู้จักออโต้มาจากช่องทางไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามลูกค้ากันอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ครับเมื่อนี้ออโต้ก็ได้มารีวิวการส่งมอบรถ
ค่ะ
เมื่อนี้กับซิทาสอบถามความพึงพอใจของคุณแม่ว่าได้มาออกรถกับเซลล์ออโต้เนี่ยคุณแม่มีความประทับใจจังไหนแน่เดี๋ยวอธิบายให้เพื่อนๆเพื่อนฟังนะครับ
อ๋อค่ะ ก็อาจ ภูมิใจมากค่ะดีใจมาก
ครับ
รู้จักจาก YouTube ค่ะ
YouTube แม่นบ่
จาก YouTube แต่ประทับใจที่เซลล์ออโต้ชัดเจนอธิบายเข้าใจง่ายแล้วก็
ครับ ครับผม
ปัญหาอีหยังก็คือถามก็คือตอบได้หมด
ครับ
โทรไปก็รับปั๊บ
โทรไปก็รับปั๊บมัน
ใช่ค่ะ ประทับใจมาก
แม่นอยู่อัน
ค่ะ
เรื่องอันนี้คุณแม่ก่อนอันนี้คุณแม่มีความกังวลว่าไฟแนนซ์บ่ผ่านอย่างเสียมีความ
กังวลค่ะ กังวล
เป็นจังไดแน่ครับบอกให้ฟังแน่
กังวลมากเพราะว่าก็อยากได้อะ
ครับ
ก็หวังว่าอยากได้รถไปใช้งานก็กังวลก็ฝากเซลล์ออโต้ว่าก็ช่วยแหน่ก็เซลล์ออโต้ก็
ครับ
ให้ความกระจ่างทุกสิ่งอย่างค่ะ
แม่นบ่
ใช่ค่ะ
บัดพอตอนที่รู้ผลคุณแม่ดีใจครับบ่ครับ
ชอบมาก โอ้ดีใจมากเลยค่ะ
แม่นบ่
<laughs> ดีใจมากคือว่าเซลล์ออโต้นี่เก่งมากเลยค่ะสุดยอดสุดยอด
จริงแม่นบ่ ผมก็ซอยดันเคสเต็มที่แล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
บัดนี้ สมมุติว่าคุณแม่มีญาติพี่น้องที่ซื้อ Suzuki คุณแม่สิแนะนำมาหาออโต้บอ
เอามาแน่นอนค่ะ
มาแน่นอนนั่นวะ
<laughs> แน่นอนเลยค่ะเพราะชอบมากค่ะ ชอบมากประทับใจหลาย
แม่นบ่ กะภูมิใจบ่ครับที่ได้มาออกรถน้ำกันเ
ภูมิใจมากค่ะ ภูมิใจ
ป็นบุญวาสนาเนาะ
หลายเป็นบุญวาสนาค่ะ <laughs> ชอบมากค่ะ ชอบมากค่ะ
โอเค กะเมื่อนี้กะรีวิวจริงนะครับอันนี้ลูกค้ามาจากไสครับ
มาจากประจวบค่ะ
มาจากประจวบมารับรถมื่อนี้เนาะ
ใช่ค่ะ มาหลบรถมื้อนี้ค่ะ
โอเค กะ
ค่ะ
เมื่อนี้ลูกค้าก็ได้มารับรถของจริงแล้วก็ผมก็ดีใจที่ซอยปั้นซอยดันเคสจนผ่านเนาะกับเคสนี้ก็รู้สึกว่ายากๆแต่ว่ากับผ่าน
ค่ะ
กับ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะออกรถยนต์ Suzuki นะครับ ก็ให้ติดต่อเซลล์ออโต้โดยตรงเลยนะครับ ของผมก็อยู่โชว์รูม Suzuki บางบัวทอง ซึ่งเป็น dealer ที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ย้ำว่าเป็น dealer ที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ก็คลิปนี้ผมฝากไว้สักนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวค่อยพ้อกันเรื่อยๆอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะติดตามต่อไปค่ะ
ติดตามต่อไปเนาะครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ